สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 กว่าบาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ลายไม้รอบคันเลยค่ะ รถสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ บอดี้สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ ราคาโปรโมชั่น 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกมาก ๆ เลยนะคะ จัดได้เต็มอีกต่างหากค่ะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Camry 2.0G นะคะเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,500 บาทเท่านั้นค่ะ ออปชั่นเต็มเลยค่ะ หรูหรามาก ๆ เลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ